โรคฝีดาษลิงเนี่ยเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่ม พ็อกซ์ไวรัส นะคะ ไวรัสในกลุ่มนี้เนี่ยทำให้เกิดโรคได้หลายอย่างในกลุ่มอาการที่มีไข้แล้วก็ผื่น สำหรับโรคฝีดาษลิงเนี่ยไม่ใช่โรคอุบัติใหม่นะคะ อันนี้จะมีความแตกต่างจากโรคโควิด สิบเก้า ที่เรามีความคุ้นเคยกัน โรคฝีดาษลิงเนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่เมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ที่ได้ชื่อว่าฝีดาษลิงเนี่ยเนื่องจากว่าพบโรคนี้ครั้งแรกในลิงนะคะ แต่จริงๆแล้วแม้จะชื่อว่าฝีดาษลิงเนี่ยสัตว์ที่เป็นรังโรคก็ไม่ได้มีเฉพาะลิงค่ะ ยังพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กอื่นๆ อย่างเช่น สัตว์ฟันแทะกระรอกหนูพวกนี้ด้วย การพบเชื้อนี้ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดโรคในคนนะคะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปอีกเป็น สิบ ปีในราวๆทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ในยุคนั้นเนี่ยมีการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษหรือว่าไข้ทรพิษในวงกว้าง ทำให้ในหลายๆประเทศเนี่ยมีการพยายามเฝ้าระวังผู้ป่วยโรคนี้ผลจากการเฝ้าระวังเนี่ยทำให้ในประเทศคองโก พบว่ามีผู้ป่วยที่มีอาการไข้ผื่นคล้ายคลึงกันกับโรคไข้ทรพิษ แต่เมื่อนำไปทดสอบอย่างละเอียดในห้องปฏิบัติการก็พบว่าไม่ได้เกิดจากเชื้อไข้ทรพิษนะคะ แต่ว่าเป็นโรคฝีดาษลิง ครั้งนั้นเนี่ยก็คือเป็นครั้งแรกที่มีรายงานโรคนี้ในคน หลังจากนั้นก็ยังคงพบโรคนี้ประปรายนะคะในประเทศต่างๆ ในทวีปแอฟริกา ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ป่วยเด็กอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี แล้วก็การดำเนินโรคก็เป็นอยู่เช่นนั้นนะคะ โรคเนี่ยถือว่าไม่ค่อยรุนแรง การพบผู้ป่วยรายงานนอกทวีปแอฟริกาครั้งแรกเนี่ยจริงๆพบเมื่อปี สองพันสาม ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เป็นผู้ป่วยรายแรกซึ่งได้รับเชื้อมาจากสัตว์ที่เรียกว่ากระรอกดินนะคะ หรือว่า Prairie Dog ซึ่งคาดว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยสัมผัสกับสัตว์ที่มาจากทวีปแอฟริกาอีกทีทำให้มีเชื้อแล้วก็นำเชื้อมาสู่คนค่ะ โรคฝีดาษลิงเนี่ยการติดต่อเป็นไปได้สองลักษณะนะคะ ลักษณะแรกก็คือการติดต่อจากสัตว์สู่คน ซึ่งเป็นเอ่อเหตุนำครั้งแรกเลยที่ทำให้มีการรายงานพบโรคนี้ในคน ซึ่งอันนี้ก็เกิดจากการที่คนไปสัมผัสกับสัตว์ที่มีเชื้อโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นโดนสัตว์กัดไปสัมผัสสารคัดหลั่งของสัตว์ หรือว่ามีแผลตามร่างกายแล้วเชื้อโรคจากสัตว์เนี่ยก็เข้าสู่ร่างกายนอกจากนี้ในผู้ที่ทานเนื้อสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ป่าเนี่ยค่ะแล้วก็ปรุงไม่สุกดีก็ทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้เช่นเดียวกัน อันนั้นคือลักษณะแรกคือการติดจากสัตว์สู่คน ส่วนในลักษณะที่สองก็คือการติดเชื้อจากคนสู่คน อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนเนี่ยการติดเชื้อทั้งสองอย่างมันเป็นไปได้ไม่ง่ายอยู่แล้วนะคะ มันต้องเกิดจากเหตุประกอบกันหลายๆอย่าง สำหรับการติดเชื้อจากคนสู่คนเนี่ยก็คือเกิดจากการที่มีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีเชื้อนะคะทำให้ได้รับฝอยละอองขนาดใหญ่เข้าไปทางทางเดินหายใจหรือว่าเยื่อบุ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าก็แตกต่างจากโรคโควิดอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยไม่ได้ติดง่ายแบบโควิดนะคะ การสัมผัสพูดคุยกันเนี่ยก็คือต้องเป็นในระยะที่ใกล้มากๆ แล้วก็เป็นระยะเวลานานเรียกได้ว่าเป็นชั่วโมงนะคะ แล้วผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็ต้องมีเชื้อเยอะด้วย นอกจากนี้การที่ไปสัมผัสบริเวณที่มีผื่นมีแผลของผู้ป่วย ก็เป็นทางเข้าของเชื้อโรคนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับอาการของโรคเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเชื้อที่ทำให้มีระยะฟักตัวค่อนข้างนานอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงยี่สิบ วัน หมายความว่าได้รับเชื้อมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเกิดอาการทันทีนะคะ แต่ว่าจะทิ้งช่วงไประยะเวลาเฉลี่ยตามตำราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง วัน หมายความว่ามีการสัมผัสโรคผ่านไปอีก สิบ กว่าวันถึงจะเริ่มมีอาการ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสนะคะ เพราะฉะนั้นอาการเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะคล้ายคลึงกันกับโรคติดเชื้อไวรัสทั่วไป ที่เรียกว่าไวรัลซินโดรม ซึ่งเป็นอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจง อาการเหล่านี้ก็ได้แก่อาการไข้ ปวดเมื่อยตามตัว อ่อนเพลีย ปวดศีรษะนะคะ หลังจากมีอาการอย่างนี้อยู่ประมาณ สองสาม วันเนี่ยก็จะเริ่มมีตุ่มผื่นขึ้นตามตัว ผื่นดังกล่าวมีได้หลายลักษณะค่ะ ตั้งแต่เป็นผื่นตุ่มแดงธรรมดา เป็นผื่นตุ่มน้ำ เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยตุ่มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการกลายเป็นตุ่มหนองในที่สุดนะคะ โดยระยะเวลาตั้งแต่เริ่มป่วยเนี่ยจนถึงสะเก็ดตกหมดทั่วร่างกายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันค่ะลักษณะอย่างหนึ่งที่ทำให้นึกถึงโรคฝีดาษลิงได้มากหน่อยเนี่ยก็คือนอกจากมีประวัติเดินทางหรือว่าสัมผัสผู้ป่วยมาก่อนแล้ว มีไข้มีผื่นก็คือการตรวจพบต่อมน้ำเหลืองโต โดยเฉพาะบริเวณลำคอได้ค่อนข้างมากค่ะ ก็จะทำให้เรานึกถึงโรคนี้แล้วก็นำไปสู่การตรวจพิเศษเพิ่มเติมเพื่อวินิจฉัยต่อไปค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วโรคติดเชื้อไวรัสโดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยยาเนี่ยมันไม่ค่อยได้ช่วยมากนักนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับเชื้อแบคทีเรีย ต้องบอกว่าเซลล์เชื้อไวรัสเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับเซลล์ของมนุษย์ เพราะฉะนั้นยาอะไรที่ให้ไปเพื่อทำลายเชื้อไวรัสเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงต่อมนุษย์ด้วย หลักๆแล้วร่างกายกำจัดเชื้อไวรัสโดยการใช้ภูมิคุ้มกันของเราเองนะคะ โรคฝีดาษลิงก็เช่นเดียวกัน โดยปกติหายเองได้ค่ะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยที่มีรายงานเนี่ยก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์นะคะ เป็นสายพันธุ์ Western African แล้วก็สายพันธุ์ Central African ซึ่งจะมีอัตราการเสียชีวิตที่แตกต่างกัน สายพันธุ์แรกเนี่ยอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สายพันธุ์ที่สองอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนั้นเป็นในยุคที่การแพทย์ยังไม่ได้เจริญเท่านี้นะคะ ข้อมูลณปัจจุบันในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยทั่วโลกมีรายงานผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงแล้ว เก้าร้อยยี่สิบ รายยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ การรักษาก็คือตามอาการเป็นหลักค่ะ มีไข้ก็ให้ยาลดไข้ ส่วนผื่นตามตัวถ้ามีอาการคัน มีการติดเชื้อเฉพาะที่ก็คือว่ารักษาไปตามอาการหลักๆค่ะ แต่ว่ายาที่รักษาเฉพาะเนี่ยยังไม่จำเป็น มีรายงานการใช้ยาบางชนิดบ้างที่เป็นยาต้านไวรัสที่ใช้มาก่อนในการติดเชื้อไวรัสอื่นๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่การรักษามาตรฐานสำหรับตัวโรคฝีดาษลิงค่ะ ก็การป้องกันยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ แน่นอนว่าพอเราผ่านยุคของโควิด สิบเก้า มาเนี่ย เราจะนึกถึงวัคซีนเป็นพระเอกของโรคระบาดต่างๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็วัคซีนอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับโรคติดต่อทุกโรคนะคะ สำหรับโรคฝีดาษลิงเนี่ยต้องบอกว่าการติดเชื้อหรือการติดต่อในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้แพร่กระจายในวงกว้าง อย่างที่บอกไปแล้วทั่วโลกเนี่ยมาถึงตอนนี้ตั้งแต่เราพบเคสแรกๆในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็คือยังมีไม่ถึงพันเคสซึ่งถ้าเทียบกันกับโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้จะเป็นน่าจะเป็นหลักล้านไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขนาดของปัญหาเนี่ยมันก็ยังเล็กอยู่ แล้วก็ตัวโรคก็ไม่ได้มีความรุนแรงมากนักนะคะ ฉะนั้นเนี่ยณขณะนี้ยังไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนในคนไข้ทั่วๆไปเพื่อป้องกันโรคนี้นะคะ แต่แต่ข่าวดีที่อยากจะบอกก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นเชื้อในตระกูลเดียวกันกับไข้ทรพิษหรือว่าฝีดาษที่กล่าวมาแล้ว ฉะนั้นจะมีคนจำนวนหนึ่งนะคะที่เกิดก่อนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยในยุคนั้นมันเป็นโรคติดต่อร้ายแรง ฉะนั้นเกิดมาปุ๊บจะได้รับการปลูกฝี การปลูกฝีดังกล่าวเนี่ยจะทำให้มีภูมิคุ้มกันต่อโรคฝีดาษลิงด้วยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเขาพบว่าคนกลุ่มนั้นอายุเยอะใช่ไหมคะ เกิดก่อน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็คือเริ่มจะ สี่สิบห้าสิบ ไปแล้วเนี่ย แต่เขาพบว่าเวลาผ่านไป สี่สิบห้าสิบ ปีภูมิคุ้มกันนั้นยังอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับการปลูกฝีมาก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างโชคดีว่ามีภูมิคุ้มกันต่อโรคฝีดาษลิงโดยธรรมชาติไปด้วย แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ปลูกฝีก็ไม่ต้องตกใจหรือว่ากลัวไปอย่างที่บอกนะคะว่าการระบาดในปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ในวงที่ค่อนข้างจำกัดค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยเวลาที่เราได้รับข่าวสารอะไรมาโดยเฉพาะในเรื่องโรคติดต่อต่างๆเนี่ยอยากให้เราตั้งสติก่อนนะคะ ตระหนักแต่ว่าไม่ตระหนกนะคะ เลือกติดตามข่าวสารจากช่องทางที่เชื่อถือได้ยกตัวอย่างเช่นกรมควบคุมโรค หรือว่าสถาบันทางการแพทย์นะคะ หรือว่ามหาวิทยาลัยซึ่งเป็นแหล่งให้ความรู้ต่างๆเนี่ยเพื่อที่เราจะได้แน่ใจว่าข้อมูลอันไหนที่ถูกต้องน่าเชื่อถือได้ หรือว่าอันไหนเนี่ยเป็นข่าวเท็จข่าวลวง ซึ่งจะทำให้เราเกิดความตระหนกโดยไม่จำเป็นนะคะ อย่างถัดมาเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราผ่านช่วงเวลาของการระบาดโควิด สิบเก้า มาก่อนเนี่ยทำให้เราใช้วิถีชีวิตใหม่นะคะ หรือว่า New Normal เนี่ยจริงๆสิ่งเหล่านี้ที่เราทำอยู่เนี่ยมันสามารถช่วยป้องกันโรคฝีดาษลิงได้แล้ว เพราะว่าช่องทางการติดต่อหลักๆของฝีดาษลิงนะคะ จากสัตว์เนี่ยก็คือว่าไปสัมผัสสัตว์หรือว่าสารคัดหลั่งของสัตว์หรือว่ากินเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุก ส่วนจากคนก็คือการสัมผัสใกล้ชิดหรือว่าไปสัมผัสผื่นของผู้ที่เป็นโรค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือการพยายามอยู่ห่างๆคนอื่น การใส่แมส การล้างมือ การไม่รับประทานอาหารร่วมกัน สิ่งพวกนี้มันช่วยป้องกันตัวเราเนี่ยไม่เฉพาะโควิด สิบเก้า แต่รวมทั้งโรคติดต่ออื่นๆ แล้วก็โรคฝีดาษลิงด้วยนะคะ ในกลุ่มคนที่ชื่นชอบการรับประทานอาหารป่า อันนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงว่า ก็ถ้าหากว่าจะกินจริงๆก็ให้เลือกเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกสะอาดแล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นสัตว์ที่ไม่รู้ที่มาที่ไปอะค่ะ แล้วเรายิ่งไม่รู้ว่านำเข้ามาจากไหนเนี่ย มันอาจจะมีเชื้อโรคแฝงมาด้วย ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น ในคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับสัตว์ที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ต้องจับสัตว์หรือว่าซากสัตว์เนี่ยก็ต้องมีการป้องกันตัวเองใช้อุปกรณ์ป้องกันที่ปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของถุงมือการใส่แมสนะคะนอกจากนี้ก็มีการล้างมือให้สะอาดที่ถูกต้องก็จะเป็นการช่วยป้องกันโรคด้วย ก็สิ่งที่อยากจะฝากก็คือในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยด้วยวิทยาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าขึ้นเราก็จะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับโรคต่างๆเนี่ยค่อนข้างบ่อยพอเรามีความเข้าใจความกลัวเราก็จะลดลงเพราะเรารู้ว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วมันจะติดสิ่งไหนที่ทำแล้วมันจะไม่ติดนะคะฉะนั้นก็ฝากให้หาความรู้จากแหล่งความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็ระมัดระวังป้องกันตัววิถีชีวิตแบบ New Normal เนี่ยสามารถป้องกันเราจากโรคติดต่อหลายๆโรคได้รวมทั้งโรคฝีดาษลิงด้วยค่ะ